ดีจ้า วันนี้นะคะก็จะพาทุกคน ขึ้นไปบนวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ที่อยู่บนภูเขานะคะ อยู่บนภู ตอนนี้นะคะก็จะมารอรถนะคะ รอรถโดยสารขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรถรับส่งนะคะ ทางขึ้นไปจะเป็นภูเขานะคะ อันนี้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ตรงที่นักท่องเที่ยวรอขึ้นรถโดยสารนะคะ ไปกันเลย
ให้ตุ้มตามวนรถมารับนี่
นี่นะคะเขาก็จะมีจุดคัดกรอง แล้วก็ให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะชำระค่าโดยสารนะคะ อยู่ตรงมุมนู้นนะคะ และจะให้ไปนั่งรอขึ้นรถโดยสารอยู่ที่ฝั่งนู้นนะคะ เพื่อที่ว่าจะพาเราขึ้นไปบนวัดถ้ำผาแด่นที่อยู่บนภูเขานะคะ เดี๋ยวเรามารอรถด้วยกันนะคะ และเดี๋ยวไว้ขึ้นไปชมบรรยากาศสวยๆบนภูกันนะคะ